พี่น้องนี่ วันนี้แม่คะนางยังไม่ได้ไปไลฟ์ขายของนะ มาเจอสิ่งนี้ก่อนบักถั่วพี่น้อง ถั่วนี่นะคะ ถั่วตัวนี้แก่แล้ว ตัวนี้จะไว้ทำพันธุ์ ตัวนี้ไว้ทำพันธุ์นะเฮีย นี่เลยมีอันเดียว ทำพันธุ์แค่นี้พอเนาะพอแล้ว นี่เลยตัวนี้เก็บได้แล้ว ได้เก็บถั่วนะทุกคนค่ะ แค่นี้ก็มีความสุขนะ เราเป็นคนชอบเก็บนะทุกคน เนี่ย ตรงนี้ก็มีอีกนะทุกคนนี่นะเก็บไหมเก็บได้เนาะเก็บไปเลยเฮียบอกว่าเก็บไปเลยนะคะ นี่นะ โอ้ยชีวิตที่แบบว่าคิดถึงบ้านเลยนะ แบบนี้สมัยเด็กๆฉันจะชอบเก็บผักมากเลยนะคะ นี่นะ ได้ถั่วได้เก็บถั่วอันนี้ยังได้อยู่นะคะ แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะนานๆได้กลับบ้านทีหนึ่งนานๆได้กลับบ้านทีหนึ่งนี่นะถั่วนี่อร่อยมากเลย ได้3 อัน แต่ว่าไม่ใช่มีแค่นี้นะ นู่นเลย ก็เก็บไว้ให้แล้วอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวแอบให้ดูนะคะ นี่เลย นี่ต้นอะไรมะนาวใช่ไหมมีลูกไหมมะนาวเนี่ย นี่นะคนปลูกอยู่นี่ คนปลูกอยู่นี่นะคะ ถั่วฉันทำไมโยนไว้อย่างนั้น ฉันต้องไปล้างขานะเนี่ยแป๊บหนึ่งนะ นี่นะ ตัวนี้ที่เฮียเขาเก็บไว้แล้ว ก็จะประมาณนี้นะคะ งามจะเด้ข่อยมีถั่วกินเด้พี่น้อง เบิ่งเด้ล่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งนี่นะ นี่คือผลผลิตของบ้านฉัน ค่ะ บ๊ายบายไปแล้ว